ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงก่อนนะ โอ้เสียงมีเดียน่าจะดังไปครับผมยังมีปัญหานะครับกับเรื่องการ <laughs> เอ่อทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ วันที่ใส่ headphone นะครับผมมันไม่ใช่ headphone หรอกครับมันเป็นเหมือน หูฟังบลูทูธนะครับผมคุณสมบัติมันก็ไม่น่าจะดีนะครับ ผมว่าผมต้องไปปรับการตั้งค่าอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับ มาเจอกันในเช้าวันพุธนะครับ ก็ไม่เช้าแล้วล่ะครับเก้าโมงกว่าๆแล้วสายแล้วนะครับ quest เมื่อวานนี้นะครับทำไม่ทันนะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ ได้แค่วันเดียวเลยนะครับผมผมอ่านรายละเอียดไม่ ไม่หมดนะครับผมก็เช้าวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หมดเกลี้ยงเลยครับ แต่เรายังคงหลงเหลือนะครับ ภารกิจนะกล่องเจ็ดวันนะครับผม กล่องเจ็ดวันในเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็เดือนสิบเอ็ดแล้วใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผมมาดูกันว่าเจ้านกวันใจนะครับตัวนี้นะอ่านะครับจากกล่องเจ็ดวันเนี่ยนะครับ จะมีอะไรพิเศษให้เราหรือเปล่านะครับ ซี พี จะสูงไหม ไอ วี จะดีหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ อี โว ในคลิปวิดีโอ นี้เลยน่าจะดีนะผมว่านะครับผมมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับแฟบโอ้โหวันใจครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับขออนุญาตใช้สับปะรดดีกว่านะครับผม เอาละครับ ใช้โอ้โหทำไมต้องใช้อัลต้าบอลก็ได้มั้งครับเนี่ย บอลแดงก็ได้ครับเจ้านกวันใจตัวนี้ครับอ่านะครับวงกลมสีเขียวก็พอแล้วนะ โอ้ส่วนตัวเนี่ยใน ไอ ดี หลักนะครับ ไอ ดี หลักไม่รู้ว่ามีกี่ตัวเอ่ยนะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เอาละครับ รับไปหก candy ครับผม เอ็กซ์ แอล ใหม่ได้ครับโอ้น่าเสียดายครับผมโอ้ดูดีนะครับ หายไปอย่างละสองครับผมโดยประมาณนะครับ อือหือตัวนี้นะครับผม สิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับผมโอ้สามสิบเก้าเหรอ สามสิบเก้านะครับหารสี่สิบห้านะครับผม แปดสิบหก <laughs> ตัวนี้ ไอ วี แปดสิบหกนะครับโดยประมาณนะ โอ้เอาละครับมาดูกันนะครับในกล่องเจ็ดวันนี้นะครับเราได้ไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นเจ้านกวันใจนั่นเองนะครับผมใน เดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนสิบเอ็ดนี้นะครับผมเพื่อนๆไป อ่าไล่หาจับกันนะครับถ้าใครฟักไข่สิบสองกิโลแล้วยังไม่เจอนะครับแต่ผมว่าน่าจะเจอกันเยอะแล้วนะโดยปกตินี่ครับผมวันใจผมครับมาทั้งหมดโอ้โห หกตัวครับตอนนี้ปรากฏว่าไอตัวที่อยู่ในไข่เนี่ยนะครับ ไอ วี ดีกว่านะ ไอ ซี พี นะครับสูงกว่านะครับ ซี พี สูงกว่านะครับ ไอ วี ก็โอ้โหน่าจะพอๆกันครับผม เจ็ด ศูนย์หนึ่งนะครับหกแปดห้านะครับผมไหนๆก็จับได้แล้วนะแล้วเราก็มี candy มากพอแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะขออนุญาต อีโว นะครับวิวัฒนาการนะครับเจ้าวันใจตัวนี้เลยนะครับที่น่าจะมี ซี พี ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ ไอ วี สูงที่สุดแล้วนะ ก็ ลองดูครับว่าจะได้เจ้าตัว ร่างสองเนี่ยนะครับชื่อว่าอะไรแล้ว ซี พี เนี่ยสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับโอ้ยเคยเจอคนที่ดันมาเล่น พี วี พี ด้วยนะ นะครับในน่าจะในลีก สองพันห้าร้อย ด้วยนะครับระดับโปรเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตอีโวเจ้านกวันใจนะครับเป็นอีแรงตัวใหญ่นะครับ <laughs> โอ้เขาเป็นอีแรงหรือเป็นตัวอะไรกันแน่ครับเนี่ยนะครับอารมณ์เหมือนไก่แล้วก็ เหมือนแรงมากกว่านะหัวเขาจะเกรียนๆโกนๆหน่อยนะครับผม นี่ครับโอ้ยมีเหมือนกระดูกติดที่หัวด้วยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex นะครับผมเจ้านกวันใจกลายเป็นวันจีน่าครับผมโอ้นะครับใช้ลอลิงสะกดนะครับ น่าจะต้องออก accent หน่อยวันจีน่านะครับ <laughs> โอเคครับผมใช้ไปห้าสิบ candy นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแอบดูก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ power up เนี่ยนะครับ ไปจนสุดเนี่ยนะครับโอ้ ไปจนสุดเนี่ยครับยังได้แค่ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะ โอ้แล้วใช้ candy นี่สองร้อยสี่สิบแปดนะครับ อี เอ็กซ์ แอล Candy เนี่ยนะครับมหาศาลเลยครับสองร้อยเก้าสิบหกเขาจะไปหาจากไหนครับโอ้ มิน่าล่ะครับเพื่อนๆที่โหดๆเขาถึงจัดมากันครับโอ้ตายครับอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะ power up ไปถึงสัก พันห้าร้อย เนี่ยนะครับเนี่ยครับ พันห้าร้อย ยังพอได้ครับแต่ว่ารู้สึกเหมือน ท่านอาจารย์ของผมนี่ก็จะเล่นเข้าไปที่ลีก สองพันห้าร้อย แล้วนะครับโดยใช้เจ้าวันจีน่าเนี่ยนะครับผมโอ้โหเอาละครับฝากไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอ้ไอ้สัตไอ้ เอ็กซ์ แอล Candy นี่หายากแบบมหาศาลแล้วครับนี่ยังไม่รวม Stardust นะครับที่ต้องใช้ไปอีก สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับโอ้โห โหดสุดๆครับโหดจังเลยครับผมโอ้โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะเช้าๆนะครับ เก้าโมงสิบนาทีกับเจ้าวันจีน่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาย้ำรวมนะครับเจ้าอ่า แอปโซนะครับเจ้าแอปโซแล้วก็มาวิวัฒนาการร่างเมกาไปด้วยนะครับในคลิปวิดีโอถัดไปนะเดี๋ยวขอไปย้ำรวบรวมมาก่อนนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับขอลาไปก่อนครับวันจีน่าบ๊ายบายครับผม